คนเยอะไปหมดเลยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
내가 제일 잘 나가.
สีม่วงบนอัฒจันทร์กองเชียร์นะคะอ้าวไปไหนแล้ว
내가 제 일 잘 나 가.
ขอเสียงสีม่วงหน่อยแล้ว
ครับเราจะตัดภาพเข้าสู่การแสดงโชว์ชีเดอร์ทีมสุดท้ายนะครับคือคณะสีม่วงนะฮะ พุทธย้ำนะเป็นที่หนักอกหนักใจนะฮะของกรรมการเป็นที่สุดเลย ภาษาเรียกว่ารักพี่เสียดายน้อง ไม่รู้จะไงดีไปซ้ายก็ไม่ได้ไปขวาก็ไม่ได้
Yeah, my booty bomb bomb like a bubble gum gum. Itty bitty boy, you better watch your bum bum like bomb bomb bomb.
มีป้ายมีธงนะมีเชียร์ลีดเดอร์มีชื่อสีม่วงนะด้านหลัง
Bam bam bam. คืออยากเข้ามาใกล้กันอีกนิด Come and get to me ไม่อยากให้เธอเข้าใจที่อยากฉันกันแบบนี้อยากให้ฉันเป็นแบบ
การแสดงของทุกคณะสีไม่ซ้ำกันเลยนะครับรูปแบบ
ไม่เคยได้ยินนะ sorry รอให้เรียบร้อยขึ้นหน่อยโป้ไต่นิดกระป๋องเส้นหน่อยข้าไม่เช็ดโลกใบนี้ที่เธอและเจ็บ but I just do it for me อย่ามาทำอะไรก็คิดถึงนี่ต้องเรียกว่า only
สีฟ้าเตรียมนักฟุตบอลหญิงด้วยนะครับป ห้า รอบชิงชนะเลิศคู่เปิดสนาม ฟุตบอลหญิงป ห้า เจ็ดคนชิงชนะเลิศระหว่างสีแสดกับสีฟ้านะครับเตรียมตัวด้วยนะครับ
จับตาดูให้ดีๆนะคะเชียร์ลีดเดอร์ของคณะสีม่วงจะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่า เตรียมตัว มาโอ้โห โอ้โห
เชียร์ลีดเดอร์ของสีม่วงก็จะมีป สองจนถึงป หกเลย
ใช่แล้วค่ะตั้งแต่จิ๋วไปถึงรุ่นใหญ่เลยทีเดียว โอ้โหเสียงกรี๊ดสีม่วงดังมากๆเลย
โอ้โห เสียงกรี๊ดสีม่วงดังสนั่นเลย
ว้า
โอ้โห
ว
ฟ้าใสหรือเปล่าเนี่ยเสียงนี้ จบลงไปที่เรียบร้อยนะว่าสวยงามอย่างเซนต์โยเซฟมุกดาหารเหมือน